เรือใบแมนซิตี้เหรอ เดี๋ยววันนี้ราชาปีศาจแมนยูเนี่ย จะบุกไปตบคาบ้าน เอาให้เป็นเรือแจวเลย วันนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเจอศึกใหญ่ครับแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ครับนะแมนยูไนเต็ดจะเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเป็นศึกที่ต้องบอกว่าหนักหนาสาหัสอยู่แล้วครับเพราะว่าแมนซิตี้เนี่ยเป็นทีมที่เหนือกว่าแมนยูนะครับทั้งตัวผู้เล่นทั้งฟอร์มการเล่นทุกๆอย่างเหนือกว่าหมดแต่วันนี้เป็นศึกศักดิ์ศรีครับพี่ไม่ยอมแล้วฮะแมนยูพี่จะไม่ทำให้ผิดหวังครับโดยเฉพาะน้องๆหนูๆลิเวอร์พูลตอนเนี้ยพี่ขอกำลังใจจากพวกเองด้วยนะพี่รู้ว่าพวกเองเนี่ยหมายมั่นปั้นมือหวังพวกพี่อยู่แล้วปากเนี่ยโอเคครับอาจจะปากแข็งนะฮะว่าเฮ้ยกูไม่เชียร์หรอกแมนยูหวังพึ่งไม่ได้แต่เองหวังอยู่แล้วเชื่อพี่เถอะเองหวังอยู่แล้วส่วนพี่เองก็หวังครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยพี่จะไม่เล่นแบบไปยอมไปมอบให้ซิตี้ตบให้ซิตี้ตีแบบง่ายๆอยู่แล้วนะฮะพวกพี่ไปเนี่ยนะครับบุกไปเนี่ยหวังเพื่อชนะครับไม่หวังเสมอด้วยนะบางคนบอกว่าเสมอนี่ได้ก็บุญแล้วไม่เละก็บุญแล้วแล้วไงอ่ะจะไปเอาสามแต้มนะครับเข้าใจครับว่าชั่วโมงนี้นะครับด้วยสภาพตัวผู้เล่นแมนยูเนี่ยกลับมาแบบเดิมอีกแล้วเจ็บบึ้มอีกแล้วและเจ็บตัวหลักๆครับฮอยลุนก็ยังไม่มาแม็กควายไปอีกแล้วชอบมาร์ติเนสก็นั่นแหละยาวๆดังนั้นเนี่ยสภาพทีมไม่ค่อยดีอีกแล้วหลังจากที่กลับมาเนี่ยร่างสมบูรณ์นะฮะใน สี่ห้า นัดหลังก่อนๆเนี่ยฮะมาร่าง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมาร่างครึ่งนึงแต่ไม่เป็นไรครับไอ้ร่างครึ่งนึงร่างไม่เต็มเนี่ยแต่จะไปด้วยหัวใจที่จะต่อสู้เพื่อ top four เพราะเมื่อคืนเนี่ยโอ้โหสเปอร์ก็ชนะไปแล้วนะครับแอสตันวิลล่าก็ชนะไปแล้วครับยังไงเนี่ยเกมเนี้ยมันอยู่เฉยไม่ได้แต้มเดียวไม่พอศูนย์คะแนนนี้ไม่ใช่ฉะนั้นต้องไปด้วยสามแต้มเท่านั้นครับทุกคนหวังแค่สามแต้มเท่านั้นถ้าเราจะเอา top four นะครับไปหงอไปกลัวไม่ได้เราต้องไปแบบตึงๆนะฮะไปแบบผู้ชนะนะครับถึงแม้ว่ามันจะยากนะครับรู้พี่ก็รู้เขาว่ามันยากครับในการเจอซิตี้ด้วยสภาพทีมอย่างนี้ด้วยขนาดไปแบบเต็มๆเนี่ยมันยังยากเลยครับไปแบบร่างสมบูรณ์ยังยากเลยนี่ไปแบบร่างแบบนี้มันก็โอเคมันก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่แต่ฟุตบอลร่วมกลมมีลมอยู่ข้างในฉะนั้นเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับอ๋ออย่างเดียวคือเล่นยังไงก็ได้นะจริงๆวันนี้เล่นยังไงก็ได้เลยแมนยูเนี่ยขอให้แม่งจบด้วยชนะออกมาให้ได้แค่นั้นเลยเขาจะเล่นดีกว่าเขาจะครองบอลมากกว่าเขาจะมีโอกาสยิงเยอะกว่าแต่สุดท้ายแล้วแมนยูมีโอกาสยิงน้อยกว่าครองบอลมากกว่าแต่ยิงแล้วเข้าแล้วคมกว่าขอแค่นี้พอครับแมนยูจนเด็กลิเวอร์พูลนะฮะเมื่อคืนเป็นไงฟอเรสที่เองว่าหมูว่ากระจอกมาดูถูกทีมพี่ว่ายิงได้แค่เม็ดเดียวเป็นไงเองเกือบยิงไม่ได้ดีนะได้นุนเยสเนี่ยยิงช่วงท้ายเกือบไปเหมือนกันฉะนั้นเกมนี้เองชนะไปแล้วนะครับเมื่อคืนนะครับก็ถือว่าโชคดีไปและเกมนี้เองก็จะมาลุ้นพี่เต็มที่พี่รู้อยู่แล้วฉะนั้นขอกำลังใจนะคนละหนึ่งคอมเมนต์นะในใต้คอมเมนต์นะว่าเชียร์แมนยูให้แมนยูตัดแต้มให้ได้อะไรนู่นนี่นั่นอวยให้ไส้แตกเลยเนี้ยหลังเกมเองจะเองจะยังไงพี่ไม่รู้แต่ก่อนเกมเองอวยพวกพี่ให้ไส้แตกเลยนะขอกำลังใจหน่อยนะครับในการบุกไปตบซิตี้ให้ได้นะครับผมอ่า รวมพลังกันครับ ทั้งเด็กลิเวอร์พูลและแมนยูในการที่จะพิชิตซิตี้ในวันนี้ อาจจะมีเด็กผีบางคนอาจจะบอกก็ได้จานไปไปมอบเถอะไปชนะซิตี้ทำไมเดี๋ยวลิเวอร์พูลแชมป์ไม่เป็นไร เกมนี้มันเป็นเรื่องของเรานะครับเราต้องชนะก่อนครับทุกคนส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยอย่าเขาไปเจอกันเองอยู่แล้ว อย่าเขาไปเจอซิตี้เอง อย่าเขาไปเจออาร์เซนอลเองนะอาร์เซนอลอย่าก็เจอซิตี้คือสามทีมเนี่ยยังไม่เจอกันเองครับในเดือนมีนาคมเนี่ยยังไม่ตัดกันเองอยู่แล้วครับเราไม่ต้องไปยุ่งเราเอาของเรานะครับเราเจอซิตี้เราชนะเพื่อเราจะขึ้น top four ครับไม่ใช่เอาสะใจอย่างเดียวไปมอบไปแจกแล้วสุดท้ายไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกมีประโยชน์อะไร ไม่มีประโยชน์ฉะนั้นชนะก่อนครับ ส่วนเขาจะแชมป์ไม่แชมป์เนี่ยให้เขาไปตัดสินกันเองครับ ไม่เกี่ยวกับเรา เรื่องของเราคือ top four ชนะซิตี้ได้ในเกมวันนี้ครับดังนั้นส่งกำลังใจมาครับคนละเมนนะเด็กผีและเด็กลิเวอร์พูลนะครับ วันนี้เราจะสู้ไปด้วยกันครับ จัดไป